มงคลสูตรตอนที่37
วันนี้จะพูดถึงเรื่องมงคลในข้อที่ว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอันสูงสุด ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าญาตกานัญจะสังคโห เอตัมมังคลมุตตมัง คำว่าญาติแปลว่า คนที่รู้จักแต่ว่าในมงคลสูตรนี้ ท่านหมายถึงเครือญาติทั้งฝ่ายมารดาและบิดา คำว่าญาติหรือญาติภาษาบาลี ถ้าพูดถึงญาติก็ความหมายกว้างๆนั้นก็คือคนที่เรารู้จักคุ้นเคยเคารพนับถือกันดังพุทธภาษิตที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งวิสาสะปรมายาติ แต่ในมงคลสูตรนี้รวมเอาญาติสายโลหิตทั้งฝ่ายมารดาและบิดา ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติ วงญาติตระกูลเครือญาติส่วนผู้ที่เรารู้จักเคารพนับถือกันนั้น เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนฝูง โดยความเป็นเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย หรือว่าญาติโดยกว้างไปกว่านั้นก็คือสรรพสัตว์ทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายผู้ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ที่เราได้เห็นได้รู้จักกันอยู่ อันนี้ก็ได้ชื่อว่าญาติเหมือนกัน ในมงคลสูตรท่านหมายถึงญาติสายโลหิตนั้นก็สอดคล้องกับในทางพระวินัย ที่ว่า ถ้าหากว่า ขอปัจจัยสี่กับผู้ที่เป็นญาติ หรือปวารณา ก็ไม่เป็นอาบัติ คำว่าญาติในพระวินัยก็ดีในมงคลสูตรนี้ก็ดี ก็หมายถึง ญาติเจ็ดชั่วคน คือนับเราอยู่ตรงกลาง ตัวเรามีพี่มีน้อง อันนี้อยู่ตรงกลาง อยู่ชั้นกลางก็นับขึ้นไป คือชั้นพ่อแม่ ลุงป้าน้าอา ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ก็ชั้นปู่ย่าตายาย แล้วก็ขึ้นไปชั้นที่สาม ก็เป็นทวด อันนั้นในส่วนขึ้นไปข้างบนส่วนลงข้างล่างก็คือ ลูก แล้วก็หลานและก็เหลน ถ้าหากว่าเป็น ลูกเขยลูกสะใภ้ในทางพระวินัยนั้นไปขอปัจจัยสี่ไม่ได้เพราะท่านไม่ได้นับว่าเป็นญาติตามพระวินัย หรือหลานเขยหลานสะใภ้ หรือเหลนเขยเหลนสะใภ้อันนี้ก็ไม่ได้นับว่าเป็นญาติ ขอไม่ได้ ส่วนลุงป้าน้าอานั้นต้องเป็นลุงป้าน้าอาจริงๆถ้าเป็นอาเขย หรือเป็น ป้าลุง ในส่วนที่ไม่ใช่ญาติจริงๆก็ขอไม่ได้ อันนี้หมายถึงญาติสายโลหิต ในการสงเคราะห์ญาตินั้นได้แก่การให้ความช่วยเหลือ หรือการอุดหนุนเกื้อกูล เจือจานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำการ สงเคราะห์ ด้วยกายกรรมด้วยวจีกรรมและก็มโนกรรม ในคราวไหนบ้างในคราวที่ ญาติถูกความเสื่อมจากโภคะสมบัติ คือตกทุกข์ได้ยากมา ก็ให้ความช่วยเหลือ หรือเกิดโรคภัยเบียดเบียน พอช่วยเหลือได้เราก็ต้องช่วยเหลือ หรือเสื่อมจาก ความสุขในปัจจุบันก็คือประสบทุกข์ โดยประการต่างๆเดือดร้อนโดยประการต่างๆพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ หรือเสื่อมจาก คุณความดี ที่เรียกว่าเกิดอกุศล พฤติกรรมทางกายทางวาจาทางใจเป็นทุจริต ถ้าพอที่จะแนะนำได้ก็ต้อง สงเคราะห์ช่วยเหลือและก็แนะนำ อันนี้พูดโดยกว้างๆ คราวนี้ถ้าพูดโดย ละเอียดเข้าไปอีกเรื่องของการช่วยเหลือทางกายกรรมการช่วยเหลือทางกายกรรมนั้นก็คือ ญาติพี่น้อง มีกิจมีธุระอะไรพอที่เราจะช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่อย่างเต็มใจ ไม่กลัวเหนื่อย ก็มุ่งเอาความสำเร็จ เป็นที่ตั้ง ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ อันนี้พูดถึงทางกาย ส่วนทางคำพูดนั้น มีอะไรที่เราพอที่จะแนะนำได้ที่เป็นประโยชน์ในส่วนที่แนะนำให้เขาได้รับความสุขความเจริญ ในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน พอช่วยแนะนำแล้วก็แนะนำในส่วน ทางใจนั้น ก็มีความปรารถนาดี ต่อญาติพี่น้องต้องการให้เขาเป็นสุข และก็ให้พ้นจากทุกข์ ในการนึกคิด พิจารณาในส่วนที่เป็นกุศลในส่วนที่จะช่วยเหลือเขา จากจิตที่ประกอบด้วยเมตตาคือปรารถนาให้เขาเป็นสุขนั้น มีสิ่งใดที่เราจะช่วยเขาได้ ก็คิดช่วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การช่วยเหลือ ญาติพี่น้อง หรือว่าเขาเกิดตกทุกข์ได้ยากมาพึ่งพาอาศัยเรา ก็เห็นกันอยู่ ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ก็มีแต่ญาติพี่น้อง ที่เกิดร่วมกันมาร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาตั้งแต่เด็ก เราก็ มีน้ำใจช่วยเหลือ ก็ได้ชื่อว่าช่วยเหลือคนอื่น เราก็ยังช่วยอยู่พอญาติเรา เราก็ ต้องช่วยได้ เมื่อเขาบากหน้ามาหาหรือว่าเขาตั้งใจที่จะขอความช่วยเหลือ เราก็เป็น ญาติที่ดี หรือเป็นมิตรที่ มีอุปการะ ช่วยเหลือตามกำลังของเรา ไม่ให้เขาได้รับความผิดหวังหรือได้รับความเดือดร้อน จะเป็นเรื่องของ ข้าวปลาอาหารหรือว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นวัตถุที่เราพอจะช่วยได้เราก็ช่วย หรือญาติพี่น้องเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนจากโรคภัยเบียดเบียน ในส่วนนั้นพอที่จะช่วยได้พอที่จะแนะนำพอที่จะ ขวนขวาย พอที่จะสงเคราะห์ให้เขาพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บนั้นเบียดเบียนโดยประการใดก็ช่วยเหลือโดยประการนั้น หรือว่าเขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดจาก การทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจผิดระหว่าง พี่น้อง เราก็ช่วยเป็นตัวกลางสมัครสมานสามัคคี ให้เขาได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นปกติสุข อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นการช่วยเหลือเป็นการสงเคราะห์ญาติเช่นเดียวกัน อันนี้ในการสงเคราะห์นั้นสงเคราะห์ด้วยอะไรก็สงเคราะห์ด้วยทั้งอามิสตามที่กล่าวมาแล้ว ข้าวน้ำที่พักยารักษาโรค หรือเงินทองพอที่จะช่วยเหลือเจือจานได้ก็ต้องช่วยเหลือ อันนี้เป็นเรื่องของ สิ่งของเป็นเรื่องของอามิส ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือการสงเคราะห์ด้วย การให้อภัย และการสงเคราะห์ด้วย ธรรม การสงเคราะห์อันสูงส่งหรือ ที่มีคุณค่าอย่างที่สุด ก็คือถ้าหากว่าญาติของเราเป็นผู้ที่มีความเห็นผิด ญาติของเราเป็นผู้มีความประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจ อันเป็นเหตุนำความทุกข์ความเดือดร้อน มาสู่เขาในปัจจุบัน เราก็ช่วยเหลือแนะนำ ชี้ช่องทางให้เขาเห็นโทษ ในทุจริต การประพฤติมิชอบทางกายทางวาจาทางใจ ให้เขาได้เห็นคุณในการประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ให้เขาเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ได้รับประโยชน์ทั้งการดำรงชีวิตในปัจจุบัน และในอนาคต และในโลกหน้าผู้ที่ประพฤติอกุศลกรรม ก็ย่อมไปสู่อบาย เราจะปล่อยให้ญาติพี่น้องของเราไปสู่อบาย หรือว่า เราจะ พอช่วยได้ก็ช่วยเขาให้มีความเป็นอยู่ทั้งในปัจจุบันเป็นอยู่ที่มีความสุข ตามอัตภาพและก็ในอนาคต ในโลกหน้าก็ไปสู่สุคติ ก็เป็นการให้อริยทรัพย์ก็เป็นการแนะนำ ถ้าหากว่าญาติเราเป็นคนพาลพอที่จะแนะนำเขาได้ให้เป็นผู้ที่มีความเข้าใจ ในผิดชอบชั่วดีให้เป็นบัณฑิตขึ้นมาได้ก็ได้ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์อย่างสูงสุด ก็คือการให้อริยทรัพย์ ญาติเราไม่มีศรัทธาก็ชักจูงให้เขาเกิดศรัทธา เขาไม่มีศีลก็ชักจูงเขาให้มีศีล ไม่มีหิริความรังเกียจบาป ก็ให้เขามีหิริมีความรังเกียจบาป ไม่เกรงกลัวต่อผลของบาปก็ ชักจูงแนะนำให้เขารู้ว่าผลของบาปของอกุศลที่ทำไปแล้วนั้น ก็ผู้ที่จะได้รับจริงๆก็คือตัวเขาเอง ก็มีโอตตัปปะเกรงกลัวต่อผลของบาป ให้ได้สดับตับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละแบ่งปัน ให้เป็นผู้ที่มีปัญญาเข้าใจ สภาวะธรรมตามความเป็นจริง และคลายการ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผิด เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง อย่างเช่น เห็นว่า บาปมี ผลของบาปมี บุญมี ผลของบุญก็มี โลกนี้มีโลกหน้ามี พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนั้น มี กรรมใดที่บุคคลทำไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น และกรรมเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งอาศัยของแต่ละคนแต่ละคนทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคต อันนี้ก็ได้ชื่อว่า ได้ให้อริยทรัพย์คือสงเคราะห์ด้วยคุณธรรมที่สูงสุด ถ้าหากว่า ญาติของเรามีกายสุจริตวจีสุจริตและก็มโนสุจริต ในแนวทางนี้ก็ได้ชื่อว่า เป็นแนวทางที่ถูกต้องเป็นแนวทางที่ปลอดภัยเป็นแนวทางที่ ไม่กันดารในสังสารวัฏ ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ญาติจะพึงสงเคราะห์ญาติ เมื่อเห็นกันอยู่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ช่วยกัน สงเคราะห์กันทำดีต่อกัน ให้ทรัพย์ทั้งทรัพย์ในปัจจุบันในเมื่อเขาเดือดร้อน ให้เป็นที่พึ่งของเขาได้ทั้งทางกาย ทั้งทางใจ ให้ประโยชน์สูงสุดได้ทั้ง ในปัจจุบันทั้งในอนาคตทั้งในโลกหน้า อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นญาติที่ทำหน้าที่ของญาติอย่างสูงสุด ซึ่งเป็นหน้าที่ที่กระทำแล้วนั้นนี่ก็ได้เป็นมงคล คือได้ให้ทั้งมนุษย์สมบัติ ทั้งสวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติ ไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการสงเคราะห์ญาติบ้างหรือเปล่าครับ
มีเรื่องสุนัข ในอรรถกถากุกะกุระชาดก ในตติยวรรคแห่งเอกนิบาตว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นสุนัข มีสุนัขเป็นอันมากแวดล้อมอยู่ในป่าช้าใหญ่ ภายหลังวันหนึ่ง พระเจ้าพาราณสีเสด็จประพาสพระราชอุทยานตลอดวันยังค่ำ เมื่อพระอาทิตย์อัสดงคตแล้ว จึงได้เสด็จเข้าสู่พระนครด้วยพระราชรถ คนทั้งหลายได้พักราชรถนั้นไว้ในพระลานหลวง เมื่อฝนตกอยู่ตลอดราตรี สุนัขที่เลี้ยงไว้ในราชสกุล ก็พากันลงจากพระราชมณเฑียร กัดหนังหุ้มและหนังผูกราชรถ ในวันรุ่งขึ้น คนทั้งหลายกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่สมุติเทพ สุนัขทั้งหลายเข้ามาโดยทางท่อน้ำ กัดหนังหุ้มและหนังผูกราชรถ พระราชาทรงสดับคำของคนเหล่านั้นแล้ว ก็ทรงพิโรธต่อสุนัขทั้งหลาย จึงดำรัสว่า พวกท่านจงฆ่าสุนัขทั้งหลาย ในสถานที่พวกท่านพบเห็นแล้วเสีย จำเดิมแต่นั้นมา ฝูงสุนัขมีภัยเกิดขึ้น ถูกฆ่าเสียในสถานที่เขาพบเห็นเข้า ได้พากันหนีไปสู่สำนักพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทราบเหตุนั้นแล้วดำริว่า สุนัขภายนอกไม่มีโอกาสจะเข้าไปในสถานที่เขารักษาได้ กรรมนั้นจะเป็นกรรมของพวกสุนัขที่ทรงเลี้ยงไว้ในภายในพระราชวังนั่นเอง ใครจะทำญาติสังคหะ จึงนึกถึงบารมีทั้งหลายทำเมตตาภาวนาให้เป็นปุเรจาริก ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอใครๆอย่ากล้าขว้างก้อนดินหรือไม้ค้อนให้ถูกตัวข้าพเจ้าได้เลย ดังนี้แล้ว เข้าไปยังพระนครแต่ตัวเดียว ลำดับนั้น คนที่ได้พบพระโพธิสัตว์เข้าแล้วจะแลดูเพราะโกรธแม้แต่คนหนึ่งก็ไม่มี พระโพธิสัตว์วิ่งเข้าไปถึงภายใต้ราชอาสน์ที่ประทับในท้องพระโรง ขณะนั้นพวกราชบุรุษปรารภจะไล่พระโพธิสัตว์นั้น พระราชาทรงห้ามพวกเขาไว้ พระโพธิสัตว์พักอยู่ครู่หนึ่งจึงออกจากใต้พระแท่นถวายบังคมพระราชาแล้วทูลถามว่า พระองค์รับสั่งให้ฆ่าสุนัขทั้งหมดหรือ พระราชาตรัสตอบว่าเราสั่งให้ฆ่า พระโพธิสัตว์กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้จอมแห่งคน สุนัขเหล่านั้นมีความผิดอย่างไร พระราชาตรัสตอบว่าพวกมันกัดหนังหุ้มหนังผูกรถ พระโพธิสัตว์กราบทูลถามว่าพระองค์ทรงรู้จักสุนัขพวกที่กัดหรือ พระราชาตรัสตอบว่าเราไม่รู้จัก พระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพ การที่พระองค์ไม่ทรงรู้จักแล้วรับสั่งให้ฆ่าสุนัขในสถานที่เขาพบเห็นนั้นแลไม่บังควรเสียเลย พระราชาตรัสว่า เราสั่งให้ฆ่าสุนัขว่าพวกท่านจงฆ่าสุนัขในสถานที่พบเห็นแล้วทั้งหมดเทียวเพราะสุนัขทั้งหลายกัดหนังรถ พระโพธิสัตว์กราบทูลว่า ก็คนเหล่านั้นฆ่าสุนัขทั้งหมดหรือว่าพวกสุนัขที่ไม่ได้ถูกฆ่ายังมีอยู่ พระราชาตรัสว่ามีอยู่ พวกสุนัขที่เลี้ยงไว้ในเรือนของเรา ไม่ได้ถูกฆ่า พระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่มหาบพิตรเมื่อกี้นี้เองพระองค์รับสั่งว่าเราสั่งให้ฆ่าสุนัขว่า พวกท่านจงฆ่าสุนัขในสถานที่ได้พบเห็นแล้วทั้งหมดทีเดียวดังนี้ บัดนี้มารับสั่งอีกว่า พวกสุนัขที่เลี้ยงไว้ในเรือนของเราไม่ได้ถูกฆ่า เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์มิถึงอคติด้วยอำนาจฉันทาคติเป็นต้นละหรือ ขึ้นชื่อว่าการถึงอคติเป็นการไม่สมควร และไม่เป็นราชธรรม อันธรรมดาพระราชาเป็นผู้สืบสวนเหตุและมิใช่เหตุและเป็นเหมือนตาช่างจึงจะชอบ พระราชาตรัสถามว่าบัณฑิตก็ตัวท่านรู้หรือว่าสุนัขพวกนู้นกัดหนังรถ พระโพธิสัตว์ทูลตอบว่าทราบพระเจ้าข้า หนังรถนั้นพวกสุนัขที่พระองค์ทรงเลี้ยงกัด ขอพระองค์จงให้หาเปรียงและหญ้าแพรกมาสักหน่อยหนึ่ง ขยำให้เข้ากันแล้วกรอกสุนัขเหล่านั้นเถิด พระราชาได้ทรงทำอย่างนั้นแล้ว สุนัขทั้งหลายก็สำรอกเปรียงและหญ้าที่ดื่มแล้วดื่มแล้วกับหนังออกมา พระราชาทรงปรีดาว่า พยากรณ์ของพญาสุนัขนี้ปานประหนึ่งว่าพยากรณ์ของพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ทรงบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยเศวตฉัตร พระโพธิสัตว์ทรงแสดงธรรมแด่พระราชา ด้วยธรรมจริยคาถา10 คาถาว่า ข้าแต่มหาบพิตรผู้บรมกษัตริย์ ขอพระองค์จงทรงประพฤติธรรม ในพระชนนีพระชนกเถิดดังนี้เป็นต้นแล้วกล่าวว่า ขอพระองค์จงทรงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด ยังพระราชาให้ทรงตั้งอยู่ในเบญจศีล ถวายเศวตฉัตรคืนแด่พระราชาแล้วหลีกไป พระราชาพระราชทานอภัยแก่สรรพสัตว์ ให้ตั้งนิตยภัตตทานปานประหนึ่งว่าพระกยาหารของพระองค์แก่สุนัขทั้งสิ้น ตั้งต้นแต่พระโพธิสัตว์ลงมา ชนทั้งหลายตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์บำเพ็ญกุศลทั้งหลายมีทานเป็นต้นแล้ว ได้อุบัติในเทวโลก กุกะกุโรวาทได้เป็นไปประมาณ10,000 ปีแล้วแล เรื่องสุนัขในอรรถกถากุกะกุลชาดก ในตติยวรรคแห่งเอกนิบาตจบ
จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า พระโพธิสัตว์นั้นท่านได้ทำการสงเคราะห์ญาติของท่านคือสุนัขอื่นๆที่จะถูก พระราชาสั่งฆ่า แล้วก็ได้สงเคราะห์ญาติที่ไม่ใช่ญาติสายโลหิตแต่ว่าเป็นญาติ ที่รู้จัก หรือญาติที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ได้แก่พระราชาด้วยและข้าราชบริพารด้วย ในเรื่องนี้มี ข้อที่จะพิจารณาอยู่พระโพธิสัตว์ก่อนที่จะเข้าไปสู่พระราชวัง ได้รำลึกถึงพระบารมีของพระองค์ที่เคยบำเพ็ญมา แล้วก็มีเมตตาเป็นปุเรจาริก คำว่าเมตตาเป็นปุเรจาริก เป็นภาษาบาลีภาษาไทยก็คือ มีเมตตาเป็นไปในเบื้องหน้า ก็คือขณะจิตของท่านในขณะนั้นและขณะต่อๆไปนั้น ก็มีเมตตาต่อพระราชามีเมตตาต่อ ข้าราชบริพารและคนอื่นๆที่ได้เห็นพระองค์ โดยปรารถนาว่าขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อันนี้เป็น จิตที่ประกอบไปด้วยเมตตา แล้วก็เข้าไปสู่พระราชวัง อีกอันหนึ่งพระโพธิสัตว์นั้นได้ให้โอวาท แก่พระราชาว่า ข้าแต่มหาบพิตรผู้บรมกษัตริย์ขอพระองค์จงประพฤติธรรมในพระชนนีและพระชนกเถิด ขอพระองค์จงทรงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด อันนี้นี่เป็นการสงเคราะห์ ธรรม คำว่าประพฤติธรรมในมารดาและบิดานั้น คือประพฤติเช่นไร อย่างในสิงคาลกสูตรที่ท่านแสดงไว้หน้าที่ต่อบุตรที่มีต่อมารดาบิดานั้นก็คือท่านเลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำกิจ ของท่าน ประพฤติตนให้สมควรแก่การดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้สมควรแก่การรับทรัพย์มรดกท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้อันนี้เป็นธรรมที่บุตรพึงประพฤติต่อมารดาและบิดา คำว่าไม่ประมาทนั้นก็คือ ไม่ประมาทในการ ละกายทุจริตประพฤติกายสุจริต ละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริตละมโนทุจริตประพฤติมโนสุจริต ละความเห็นผิดทำความเห็นให้ถูกทำความเห็นให้ตรง อันนี้คือไม่ประมาท แล้วก็ยังพระราชานั้นให้ตั้งอยู่ในศีลห้า ส่วนพระราชานั้นเมื่อฟังโอวาทของพระโพธิสัตว์แล้ว ท่านก็ให้อภัยแก่ สรรพสัตว์ และให้อาหารเป็นนิจ อาหารที่ให้นั้นก็เหมือนพระกยาหารของพระองค์เอง ให้ทั้งแก่สุนัขทั้งสิ้นและให้ทั้งพระโพธิสัตว์ด้วย ชนเหล่าอื่นที่เป็นข้าราชบริพารนั้นตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ก็บำเพ็ญกุศลทั้งหลายมีทานเป็นต้น เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ อุบัติขึ้นในเทวโลก ก็คือในโลกของเทวดา ก็คือเกิดในสวรรค์ที่เป็นสุคติ นี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ทั้งญาติโดยตรงด้วยและเป็นการสงเคราะห์ทั้ง ผู้ที่ได้รู้จักด้วย การสงเคราะห์ให้ตั้งอยู่ในคุณธรรมเป็นผู้ไม่ประมาทนั้นถือว่าเป็นการสงเคราะห์ด้วย อริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐที่สามารถที่จะติดตาม บุคคลนั้นไปได้ในทุกหนทุกแห่ง ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ